สั้น FC เรื่องทำไมมีแต่คนแกล้งฉัน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ หิวข้าวจังเลย ไปกินข้าวดีกว่า ก็ไม่มีใครเรียกฉันออกมาเลยเหรอ เขากินกันยังอ่ะ <coughs> เอ้าเขากินกันแล้ว กินดีกว่า นั่งกินก่อน เธอไปนั่งตรงอื่นได้ไหมอ่ะทำไมฉันอยากนั่งตรงนี้อ่ะ ก็อันนี้มันอยู่ตรงนี้ฉันก็ต้องนั่งตรงนี้สิ ไปนั่งตรงอื่นเธอก็ย้ายสิ ฉันยกไม่ไหว ก็พยายาม ยกสิ โอเค โอเค งั้นฉันไปนั่งตรงอื่นก็ได้ เออ ใช่ นั่งตรงนั้นนั่นแหละ แล้วทำไมฉันไม่ได้กุ้งล็อบสเตอร์ทำไมพี่ ฉันได้อ่ะ นี่ คุณแม่บ้านคะ อะไรเหรอจ๊ะทำไมพี่หนูได้แต่ทำไมหนูไม่ได้กุ้งอะคะอ๋อก็มันหมดตลาดแล้วค่ะ กุ้งมีแค่2ตัวค่ะ จริงๆฉันจริงๆพี่ก็ว่าจะเอามาให้หนูกับพิมพ์นะจ๊ะแต่ว่าคาราเมลอ่ะมาแย่งที่ก่อน เอา แล้วหนูอยากกินอะไรหนูอยากกินกุ้งหนูอยากกินกุ้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะคุณน้ำ พัทิดาน้ำหวานไปกิน ผลไม้ก็ได้ค่ะโอเคค่ะฉันต้องได้กินผลไม้ฉันไม่ได้กินกุ้ง กินผลไม้ก็ได้ กินดีกว่าดีกว่าไม่ได้กิน ทำไมพี่ๆฉันได้กินกุ้งอ่ะ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวเลยก็บอกว่ากุ้งในตลาดมันหมดไงคะ แต่ฉันไม่อยากกินผลไม้อ่ะ มันไม่อร่อยเลย พี่คาราเมลคะหนูขอกินด้วยได้ไหมคะไม่ได้ไม่ได้จ้ะถ้าอยากกินก็ไปขอพิมพ์จ้ะ ก็ไปขอพิมพ์ไงจ๊ะพิมพ์พี่พิมพ์หนูขอกินด้วยได้ไหมไม่ได้จ้ะ ก็รอให้ฉันกินเสร็จก่อนถึงเธอจะกินได้โอเคค่ะ ให้อิ่มแล้วไปดีกว่า อิ่มแล้วนี่ฉันอิ่มแล้วอย่าลืมเก็บจานให้ด้วยนะเก็บถาดอย่าลืมเก็บถาดให้ด้วยนะ โอเคโอเค ไปดีกว่า โอ้โห ดูสิว่ามันจะมากินกุ้งล็อบสเตอร์ของเราหรือเปล่า ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะคาราเมล ไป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 กันเถอะ นั่งตรงนี้นี่แหละ นั่งตรงนี้นี่แหละนั่งตรงนี้นี่แหละ นั่งตรงนี้ เฮ้ยนั่งพักดีกว่า โอเคโอเคนั่งพักเลยจ้ะน้อง ตอนนี้พี่เขาก็กินเสร็จแล้วงั้นฉันกินของพี่เขาดีกว่าหิว กินหอมน่ากินมากเลยงั้นกินดีกว่า ไหนลองชิมสิ อร่อยจังเลย อร่อยมากๆเลย พระธิดาน้ำหวานค่ะจะไปเอาของพี่ของพระธิดาทำไมเหรอคะ ก็ หนูหิวอะค่ะหนูก็อยากกินบ้างก็เลยมากินเศษที่พี่เขากินไม่หมดค่ะอุ๊ยน่าสงสารจังเลยอะ แต่หนูหิวจริงๆนะคะอ๋อพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรกินไปเลย กินหมดสองถาดอิ่มจุง งั้นหนูขอไปก่อนนะคะโอเคจ้า ลงไปหาเสด็จแม่ดีกว่า <coughs> หาเสด็จแม่ดีกว่าเสด็จแม่เพคะเสด็จแม่ อะไรหรออะไรหรอจ้าเสด็จลูกแม่คะ หนูเสด็จแม่เพคะ หนูได้กิน หนู จานหนูมีแต่ผลไม้จานหนูไม่มีกุ้งล็อบสเตอร์เลยค่ะแต่พี่เขาได้กุ้งล็อบสเตอร์ สองคนน่ะหนูไม่ได้กินเลยอ่ะเหมือนเขาลำเอียงอ่ะโอ้เขาไม่ได้ลำเอียงหรอกลูกใช่ลูก เสด็จพ่อก็ว่าเขาไม่ได้ลำเอียงหรอก แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะลำเอียงนะเขาไม่ลำเอียงลูกจะไปว่าเขาลำเอียงทำไม เขารักหนูจะตายนะโอเคค่ะเขาไม่ลำเอียงก็ไม่ลำเอียง จ้ะลูกดีมากจ้ะค่ะ เฮ้ยเห็นพี่เขานั่งก็อยากนั่งบ้างพี่คะหนูขอนั่งด้วยได้ไหมคะพี่พิมพ์ไม่ได้จ้ะถ้าอยากนั่งก็ไปนั่งโต๊ะอื่นสิโอเคค่ะไปไกลๆเลยนะ นั่งโต๊ะไหนอะคะนั่งโต๊ะนี้ได้ไหมคะไม่ได้จ้ะมันใกล้ฉันแล้วหนูต้องนั่งโต๊ะไหนอะนั่งตรงนั้นนั่นแหละจ้ะ ทำไมมีแต่คนไล่ฉันน่ะ ทำไมมีแต่คนไม่ชอบฉันน่ะโอ๊ยจะมาร้องไห้อะไรเนี่ยรำคาญ ทำไมมีแต่คนแกล้งฉันน่ะ เอ๊ะ แล้วนี่ฉันมาโผล่ที่ไหนเนี่ย นี่มันปราสาทอะไรกัน ฉันต้องรีบออก แล้วมันกลับทางไหนล่ะเนี่ย ฉันไม่รู้จำไม่ได้ ฉันอยากกลับไป ฉันต้องรีบกลับ ฉันต้องรีบไป ฉันต้องรีบไป เราต้องรีบไป โอ๊ย โอ๊ย เมื่อกี้ฉันเหยียบอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นก้อนหิน เอ๊ะ ไม่นะ ก้อนหินมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ทำฉันเลือดไหลเลย ปกติฉันสะดุดก้อนหินเลือดก็ไม่ไหลอะไรขนาดนี้นะ โอ๊ย ทำไมฉันเจ็บมากด้วย โอ๊ย โอ๊ย เดินเล่นรอบๆนี้ดีกว่า โอ้โห เดินเล่นรอบๆนี้แหละ ช่วยด้วย ฉันเจ็บ เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ นั่นมันเจ้าหญิงดิ น่าจะเจ็บตัว ช่วยด้วย ฉันสะดุดก้อนหิน เฮ้ย เจ้าหญิงเป็นไรไหม เจ้าชาย ช่วยฉันด้วย ฉันเจ็บมากเลย งั้นเดี๋ยวลุกขึ้นก่อน เดี๋ยวฉันช่วยนะ โอเค โอเค โอ้ยฉันเจ็บมากเลย ไม่เป็นไรฉันเช็ดเลือดให้แล้ว เดี๋ยวไปพักที่บ้านฉันก่อนไหม ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันต้องกลับบ้าน แล้วบ้านเธออยู่ไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้ แต่ว่าฉันรู้แค่ว่าบ้านฉันน่ะเป็นปราสาทอยู่ในภูเขา อ๋ออย่างนี้เหรอ ใช่ ฉันเคยเห็น เดี๋ยวฉันพาไปส่งไหม โอเค แต่ว่าก่อนที่เธอจะไปเธอ อยู่บ้านฉันเป็นเพื่อนฉันก่อนได้ไหมอ่ะทำไมเหรอ ตอนนี้แม่กับพ่อเสด็จแม่กับเสด็จพ่อฉันน่ะ กำลังไป ทำงานอยู่อ่ะ เธอก็มาอยู่บ้าน มาอยู่วังกับฉันก่อนได้ไหม โอเค เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวสักครู่ฉันก็กลับบ้านนะ โอเค โอเค ไม่ใช่บ้านสิ เดี๋ยวสักครู่ฉันก็จะกลับวังของฉันนะ โอเค โอเค อ้าวเธอจะรีบไปไหนอ่ะ เรายังเล่นใบ้คำไม่เสร็จเลยนะ ฉันว่าตอนนี้มันก็4 โมงเย็นแล้วนะ ฉันว่าฉันขอกลับก่อน อ้าวอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวก็เลือดไหลเป็นอะไรอีกหรอก ไม่อ่ะ ฉันต้องรีบกลับบ้าน แต่ว่าฉันอยากรู้จริงๆว่าทำไม พี่พิมพ์กับพี่คาราเมลทำไมเขาถึงเกิดมาเขาก็ไม่ชอบฉันเลยล่ะทั้งๆที่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ว่าทำไมเขา ทำกับฉันแบบนี้ ทำไมต้องมีแต่คนแกล้งฉันน่ะ เอ๊ะแต่ไหนๆก็มืดแล้วงั้นฉันขอพักที่บ้านเขาหนึ่งคืนก็แล้วกันนะแล้วพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว เอ๊ะว่าแต่พี่มาได้ไงอะ คิดว่าฉันไม่รู้หรอจ๊ะว่าแกอยู่ที่ไหนฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่แล้วพี่รู้ได้ไง ฉันก็รู้ไปงั้นแหละเพราะฉันเดาเอาฉันมาก็เจอแกเลยเพราะแล้วแกที่เอามาซุกซนอะไรแถวนี้เนี่ยรู้ไหมแม่แกเป็นห่วงแกมากเลยนะ ใช่ใช่ แม่แกเป็นห่วงแกมากเลยนะใช่ไหมพี่พิมพ์ใช่จ้ะ ไปกลับบ้านไม่แต่ว่าไหนๆก็มืดแล้วหนูขอค้างคืนที่นี่ก่อนได้ไหมหนูเหนื่อยแล้วเดินมาเหนื่อยแล้วเนี่ยหนูขี้เกียจเดินกลับบ้านวันนี้ ไม่ได้เดินกลับบ้านวันนี้ เอารถม้ามาจ้ะไม่หนูไม่อยากนั่งรถม้าหนูเบื่อรถม้าอะไรมันก็ขึ้นได้หมดนั่นแหละแต่ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะจะกลับบ้านได้ยังไงมันก็ดึกแล้วด้วยเดี๋ยวก็ไปติดเคอร์ฟิวอีกโอ๊ยมันยังไม่ดึกจะไปติดเคอร์ฟิวทำไม แต่ว่าหนูกลัวเคอร์ฟิวยังไม่เคอร์ฟิวหรอกแค่6 โมงเองจะไปเคอร์ฟิวได้ไง ใช่ใช่6 โมงเองจะไปเคอร์ฟิวได้ไงเนาะ จะกลับไปดีๆหรือว่าจะให้ลากไปกันแน่ งั้นฉันกลับไปดีๆก็ได้ คาราเมลตบหัวมาเลยโอเคค่ะ พี่คาราเมลอย่าตบหัวหนูนะไม่ฉันต้องทำตามที่พี่สาวฉันบอกพี่คาราเมลขอร้องพี่พิมพ์อย่าให้พี่คาราเมลตบหัวหนูได้ไหมไม่ได้หรอกจ้ะขอร้องนะคะพี่พิมพ์หนูไม่อยากโดนตบหัว อย่าตบหัวหนูได้ไหมอ่ะ พี่คะพี่อย่าตบหัวหนูได้ไหมอ่ะไม่ได้จ้ะ โอ๊ย โอ๊ย หนูเจ็บ โอ๊ย จะมาตบหัวหนูทำไมอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย หนูเจ็บ โอ๊ย เจ็บมาก จะมาตบหัวหนูทำไมอ่ะ โอ๊ย เจ็บเลยอ่ะ จะมาตบหัวหนูทำไมอ่ะ แล้วตอนนี้กลับได้ยังจ๊ะ กลับได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย